ครับ
คุณณนนท์คุณมาร่วมงานเลโก้กับ Formula One เป็นไงบ้าง
ครับ
คอลเลคชันนี้ถูกใจเลยไหม
เรียกว่าเป็น ช่วงหลังๆนี้แล้วกันช่วงหลังๆเนี้ยรู้สึกว่าค่อนข้างมีความผูกพันกับ Formula One เยอะเพราะว่าโปรดิวเซอร์ที่ทำด้วยกันเนี่ยคือเขาดู
เออ
Formula One แล้วเขาก็เริ่มแบบ เนี่ยณนนท์มันต้องอย่างนี้มันดูที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยแบบการแข่งมันสนุกอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้ มางานนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นการ collab ของเลโก้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าใครที่เป็นแฟนเลโก้ก็ต้องควรค่ากับการสะสมจริงๆ
แสดงว่าเราโดนป้ายยาเรื่องความเร็วเรื่อง Formula One
ใช่แต่ก็ขับรถไม่เร็วอยู่ดีนะก็เป็นคนกลัวอยู่ดีเป็นคนกลัวอยู่ดี
แสดงว่าความเร็วกับณนนท์ตรงข้ามกันอยู่แล้ว
ผมเน้นชิวๆถ้าผมขับรถก็คือขับรถฟังเพลง
เออ
นะฮะฟังเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคขับมองฟ้ามองนกอะไรอย่างงี้ไป
ไม่เหมือนที่พูดบนเวทีเมื่อกี้เหรอ
ไม่ก็หมายถึงว่าถ้าเราต้องเป็นนักแข่งจริงๆอะมันก็ต้องแบบว่า
เออ
เราก็ต้องแสดงว่าถ้าเราเป็นนักแข่งเราต้องไม่กลัวความเร็วไงแต่เราไม่ได้เป็นไง
เออ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นไง
เราก็ต้องไม่จำเป็นต้องกลัวความเร็วเพราะเราไม่ขับเร็ว
ใช่ ใช่
เออ
อ่ะครับเลโก้ล่ะเคยต่อเลโก้ที่เป็นรถ
ครับ
Formula บ้างไหม
เลโก้ส่วนใหญ่ผม จะไปก่อนหน้านี้มันจะมีแบบคอลเลกชันหลายๆอันที่มีมาเวลมีดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มี ไททานิกมีเรียกว่าเป็นของแบบพวก สิ่ง โทษนะฮะโทษไทยรัฐด้วยนะครับ แบบสิ่งประติมากรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่มันเป็นแบบว่าพวก architect อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าจะเป็นสายนั้นซะมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วพอได้ร่วมมางานเนี้ยเหมือนช่วงเนี้ยเราได้ยินคำว่า Formula One บ่อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราต้องเริ่มศึกษาอย่างจริงจังละ ใช่เราก็คิดว่าน่าจะ โดนสักอันสองอัน
เออจนได้มาร่วมงานกับเขาเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
อาฝากคอลเลคชันนี้กับเลโก้
ครับก็ใครเป็นแฟนทั้งเลโก้แล้วก็ Formula One นะครับก็อย่าลืมนะครับควรมีไว้ในครอบครองนะครับของต้องมีจริงครับ
มาถึงลุคนี้ค่ะ
ครับ
ลูกวันนี้
ถูกใจ
เออ
ถูกใจสุด
ไปเห็นอะไรมาทำไมเราได้แรงบันดาลใจครับ
ไม่คือเราก็ ช่วงวันสองวันก่อนหน้านี้เรามีงานที่นี่พอดีเป็นพารากอนแฟชั่นเทรน World Trend อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งเหมือนกับว่าก็เหมือนกับได้มีการคุยกับทางคุณก้องไฮซาลอนว่าแบบว่า เหมือนคุณก้องเขาแบบว่าไปตัดผมกับเขาแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนแบบ ลองถามดูว่าแบบอยากทำอะไรใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานมันแบบคือเรายังไม่ได้มีโปรเจกต์ ยาวๆใหญ่ๆที่แบบว่ามันต้องแบบ keep ทรงนี้ไว้อะไรเงี้ยช่วงนี้เราค่อนข้างฟรีก็เลยแบบว่าเราก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นลองทำสีผมได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าทำการบ้านมาให้ว่าควรสีไหนตัดทรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็เกิดเป็นลุคนี้ขึ้นมาครับซึ่งเพื่องานวันนั้นโดยเฉพาะเลยใช่แล้ว
ๆหรอแล้วพอ
ก็เดี๋ยวกลับแล้ว
เอ้า
กลับแล้วคือมาย้อนกลับย้อนสีกลับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวย้อมสีกลับแล้ว
นี่กี่วันแล้วเนี่ย
2-3 วัน3 วัน3 วันประมาณ3 วัน3 วัน
โอ้
อะไรนะครับ มันก็แปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำสีผมขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยคือตอน Jungle ที่ทำสีผมมันก็จะมีความแบบคล้ายๆสีเดิมแต่สีอ่อนลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอมันไปขั้นเนี้ย ก็ สนุกดีเหมือนกันใช่
มันถึง
คุณนอกข้างว่าไงบ้างการ
เพิ่งเคยฟอกเพิ่งเคย
อะไรนะ
เห็นตรงลุคนี้แล้วคุณนอกข้างว่าไงบ้าง
ไม่ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าไอตอนเราเดินไปห้องแต่งหน้า เราก็ใส่บินนี่เลยเราก็ใส่บินนี่เลยแล้วแบบไม่ให้ใครเห็นเลยอย่างเงี้ยแล้วก็พอเปิดทุกคนก็แบบฮะไปทำตอนไหนไปทำตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
นั่นนนเหรอ ก็คือมาจบ
อะไรนะครับ เขาก็ชอบกันนะครับเขาก็ชอบกันหรืออาจจะมีไม่ชอบบ้างแต่ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แล้วเราถูกใจเราไหมเพราะว่ามัน complete look ออกมาแล้ว
มันดีนะแปลกตาดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็หลังๆก็เราก็สนุกกับ อะไรอย่างนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบการแต่งตัวการหา inspire ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนแบบว่าก็ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่าเอออันไหนไม่เข้า ก็เปลี่ยน <laughs> แล้วก็ไม่ต้องทำอีกนึง
คนก็เลยนึกว่าเอ้ยลุคนี้จะมากับเพลงใหม่อะไรอย่างนี้
เออใช่
อ๋อเพลงใหม่ไม่ใช่ลุคนี้แน่นอนครับ
เออเออคิดว่าลุคนี้มาทำเพราะเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพลงใหม่
เออ
อีกลุคนึงอีกครับ
หรอ
ใช่
มันจะ
คือ
ฉีกว้าวกว่านี้หรือว่ายังไง
ก็ไม่กล้าบอกว่าจะวางขึ้นอีกไหมเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปยื่นใบ
อ๋อ
ต้องไปยื่นคำขออนุญาตจากห้องหนึ่งด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ อ๋อ
ใช่เพราะว่าคือเหมือนกับว่ารอบเนี้ยที่มันผ่านอนุมัติเนี่ยเพราะว่า
เออ
เราบอกว่าเราจะย้อนกลับ
อ๋อ
แป๊บเดียวไม่นานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือช่วงอาทิตย์หน้าเราก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าอาจจะใช้ชีวิตด้วย ผมสีนี้ไปสักพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาก็พอกลับมาทำงานต่อก็ย้อมกลับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่า
งั้นงานเพลงไปยังไงฮะ NANON
อะไรนะครับ
งานเพลงเนี่ยจะคิวจะมาตอนไหนอะไรยังไงสำหรับปีนี้
ยังไม่อยากกล้าฟันธงอะไรครับเพราะว่าคือเหมือนกับว่าบั้มต่อไปที่เรากำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้มันแบบ คือบั้มแรกมันเด็กประมาณนึงหมายถึงว่าในแง่การหาตัวตนของแบบ character ศิลปินหรือว่าแนวที่ตัวเองถนัดอะไรอย่างเงี้ยพอได้แนวทางชัดขึ้นอะไรหลายๆอย่างคือเราก็อยากจะให้บั้มต่อไปมันมีความโตขึ้นมีความจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รอติดตามเพราะว่ามันก็ค่อยๆ develop ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารออีกนิดนึง
อีกรออีก
อีกนานไหม
เหมือนรอ Scarlet อะครับ
อ๋อ
เออกำลังจะถามมาดีเลยระหว่างงานเพลงกับการเล่นไหนจะมาก่อนกัน
เหมือนรอ Scarlet ผมว่าพอๆกัน
โห
ผมว่าพอๆกันใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็เรียกว่าเตรียมตัวเพื่อ Scarlet
อะไรครับ
อะไรนะครับ คือด้วยความว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ที่สุดของค่ายด้วยมาด้วยนักแสดงที่มันเยอะมากๆคิวที่จัดสรรค่อนข้างยากซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องไป
ต่าง
บางคน Friend of House ของแบรนด์นู้น Friend of แบรนด์นี้
ๆเออ
เออ
Fashion Week ก็เพิ่งผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วทางค่ายก็อยากให้งานมันออกมาดีที่สุดด้วยรายละเอียดคือได้ยินมาว่าแบบการดีไซน์ชุดเปลี่ยนไปหลายรอบมากบทแก้ไปหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอยากให้มันดีที่สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก็ต้อง detail เยอะมาก
ใช่เราก็ detail เยอะส่วนเรา part เราก็ ก็เข้าฟิตเนสอย่างเดียวเลยครับ
อ่ะเราต้องเตรียมตัวอย่างคือเขาฟิตเนสอย่างเดียวฟิตหุ่นอย่างเดียว
ใช่ว่าบทมันมีความเป็นอะเป็นองค์ชายเป็นทหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้าง need นิดนึงของเรื่องนี้ ซึ่งเราก็เห็นสมควรว่าจำเป็นที่เราต้องทำสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องฝึกอย่างอื่นอีกไหมนอกจากว่าเออแบบเตรียมร่างกายแล้วอย่างอื่นไม่ต้องไปฝึกขี่ม้าอะไรเงี้ย
อ่ะมีก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้ที่เห็นกันก็จะมีฝึกขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีแบบ อ่ะคิวบงคิวบูก็ต้องเรียนกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร่างกายมันต้องพร้อมอะเนาะ
ใช่ร่างกายมันต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะยังไงอย่างน้อยมันก็ต้องมีซีนถอดโชว์ถอดเสื้อโชว์อยู่แล้ว
อันนั้นไม่รู้ อันนั้นไม่รู้ อันนั้นเราติดตามกันเราเองนะครับ
แต่คุณก็ต้องพร้อมมะ
อะไรนะ
แต่คุณก็ต้องพร้อมมะ
ไม่ผมก็ต้องเป็นทหารอยู่แล้วไงใช่มันก็ต้องแบบ
เอ อบึกบึน
มันก็ต้องร่างกายพร้อมที่จะเป็นทหารจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
ใช่
อดรอนานแค่ไหน
ตอนนี้มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยความพร้อมการเป็นทหารมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
อะไรนะครับ เออประมาณ30%ค่อยๆไป ค่อยๆไป เพราะไม่งั้นมันจะ อาจจะไปเร็วแต่มันเด้งกลับเร็วเหมือนกัน
เออ อ๋อก็
ค่อยๆไปแบบอย่างมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเค
ให้มันแบบว่าระยะยาว
เออ
แต่ปีนี้จะได้ดูกันไหมสกาเลต
ปีนี้ไม่ได้ดูแน่นอนครับผมพูดไว้เลย
ฟันธงเลยเหรอ
จะมาต้องเลยเหรอ
ฟันธงเลย ไม่เพราะว่ายังไงอะคือโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ยาวอยู่แล้วแล้วหมายถึงว่า detail แต่ละซีนอะมันค่อนข้างใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแล้วด้วยนักแสดงที่มันค่อนข้างเยอะซีนหนึ่งที่แบบ มีเข้ากันพร้อมทุกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลา process ค่อนข้างนานอะไรเงี้ยซึ่ง ยังไงผมว่า ส่วนตัวผมอะถ้าเรียนนิเทศมาประเมินไปแล้วน่าจะเกิน8แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่
8 เดือนยังต่ำ
น่าจะเป็นประมาณนั้น
นะโอเครอนะ
ใช่แต่ไม่รู้นะไม่ต้องมาเชื่อผมนะ ไม่ต้องมาเชื่อผมนะ
เอา
ผมแค่ประเมินของผมเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค ขอบคุณมี
ใช่ก็ฝากติดตามครับฝากติดตามครับ
ขอบคุณนะนนท์